อะไรนะฮะ
อ่ะขอน้ำพี่ฟลุ๊คด้วยฮะน้ำพี่ฟลุ๊คด้วย
อ๋อพี่แบงค์เหนื่อยแล้วค่ะ
อ่า
ใช่
ทิชชู่หน่อยฮะทิชชู่เข้าหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวนี้นี่มุกคมเยอะมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ พี่โอมแก่แล้วครับ
เอาอะไรมาแก่เนี่ย
แก่ประสบการณ์
อ่ะให้พี่โอมเช็ดให้เนาะ
ผมยังเช็ดตัวเองอยู่เลยครับ
น้องเป็นคนไม่ค่อยมีเหงื่อเท่าไหร่ครับผมอุ้ยแต่ตอนนี้เริ่มมีแล้ว
อ่า <laughs>
เมื่อกี้ผมได้ยินเหงื่อไหลออก
เดี๋ยวจะบอกว่า